รักกันใช่ไหม
ได้ คุณฝันอยากเห็นประเทศไทยเป็นยังไงในอีก10 ปีข้างหน้าคะ
ผมฝันอยากให้คนไทยเนี่ยแบบ มีความคิดเห็นที่หลากหลายแล้วก็แตกต่างนะครับแล้วก็กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างเนี่ยออกมาอย่างแบบโหจริงใจเลยแต่ว่าเราสามารถอยู่ร่วมกันได้แล้วก็ เหมือนแบบโอ้โหไม่รู้สึกว่าเราจะต้องแบบทะเลาะกันเพราะว่าความคิดเห็นที่แตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยครับและที่สำคัญนะครับผมอยากให้คนไทยเนี่ยเหมือนแบบ สร้างแบบรักษาเอกลักษณ์ที่เรามีอยู่ไว้ครับเพราะรู้สึกว่าความเป็นคนไทยมันมีเอกลักษณ์มากและสร้างเป็นแบบทีเทรนด์ ให้แบบโอ้โหแพร่หลายไปทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างกังนัมสไตล์อย่างของเกาหลีอย่างนี้เขาก็แบบสามารถแบบโหดังไปถึงขนาดบริตนีย์สเปียร์มาเต้นได้แต่ของไทยเราเนี่ยท่าเต้นนี่เจ๋งมากอาจจะเป็นแบบโหเป็นสามช่าอย่างนี้เลยที่ดังไปทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอกลักษณ์ไทยที่อยากที่จะเผยแพร่ของไทยคืออะไรคะ
อ๋อเท่าที่ผมแบบนึกออกช่วงนี้ก็เป็นแบบเรื่องของดนตรีครับผมรู้สึกว่าดนตรีสามช่าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเป็นเอกลักษณ์มากๆครับสำหรับเมืองไทยไม่รู้อาจจะเป็นแบบมุมที่เล็กๆน้อยๆไปหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งอะฮะมันแบบหมอลำหรือลำซิ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ คลาสสิกแล้วก็ไม่อยากให้คนรุ่นหลังเนี่ยมองว่ามันเป็นเรื่องที่ล้าสมัยบางทีเรามา adapt นิดนึงมันกลายเป็นแบบสิ่งที่แบบมีคุณค่าแล้วแบบดูเป็นเทรนด์ใหม่ได้เลยฮะเป็นทีเทรนด์อะไรอย่างเงี้ยครับ
และในส่วนตัวเองจะมีส่วนช่วยในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนเอกลักษณ์ไทยนี่ยังไงได้บ้างคะ
อืม คือจริงๆผมเป็นคนชอบแบบทำสื่อแบบอย่างเรื่องของละครเวทีหรือว่าเป็นคนเขียนบทอย่างเงี้ยฮะผมจะชอบแบบสอดแทรกอะไรที่มันดูเป็นแบบหมอลำหรือว่าแบบเป็นพวกแบบอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปในบทของผมหรือว่าการสร้างละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งผมรู้สึกว่าช่วงเนี้ยคนไทยหันมาดูละครเวทีแบบทั้งเล็กทั้งกลางทั้งใหญ่เนี่ยเยอะมากละครเวทีเหล่านี้แหละฮะที่แบบจะสามารถแบบสอดแทรกวัฒนธรรมของเราให้แบบฝรั่งดูก็ได้สังเกตได้ว่าโอ้โหเวลามีฉายละครเวทีของคนไทยอย่างเงี้ยจะมีซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนต่างชาติก็สามารถดูละครเวทีของไทยได้ด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ